ทางประเทศจีนได้อนุมัติให้ Ehang ครับโดรนไร้คนขับสามารถที่จะขึ้นบินได้แล้วเป็นรายแรกของโลกครับผมข่าวนี้ครับเมื่อวันศุกร์ที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมานี้เองครับ Ehang ซึ่งเป็นบริษัทด้าน เอ เอ วี หรือว่าเทคโนโลยียานยนต์ไร้คนขับครับบริษัทสัญชาติจีนรายใหญ่รายหนึ่งของโลกเลยนะครับได้รับการอนุมัติจากสำนักงานการบินพลเรือนของจีนให้โดรนไร้คนขับที่ใช้ชื่อรหัสว่า อี เอช สองหนึ่งหก เอส เอ เอ วี สามารถทำการบินได้อย่างเต็มรูปแบบแล้วนะครับและเป็นรายแรกของโลกครับซึ่งหน่วยงานการกำกับดูแลการเดินอากาศดังกล่าวของจีนเนี่ยโดยสถานะนะครับก็เทียบเท่ากับหน่วยงาน เอฟ เอ เอ หรือว่า Federal Aviation Administration ของทางสหรัฐอเมริกานั่นเองครับ บริษัท Ehang ครับเป็นธุรกิจที่ทำการจดทะเบียนในสหรัฐอเมริกาครับได้ออกมากล่าวว่าใบรับรองนี้จะทำให้ Ehang สามารถที่จะบินเครื่องบินอัตโนมัติที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าและขึ้นลงในแนวดิ่งหรือที่เรียกว่า อี วี โท นั่นเองนะครับสามารถที่จะบรรทุกผู้โดยสารในประเทศจีนได้อีกทั้งยังช่วยลดความซ้ำซ้อนครับในการต้องไปขอใบรับรองสำหรับการดำเนินการเชิงพาณิชย์ในกลุ่มประเทศทั้งในสหรัฐอเมริกายุโรปรวมไปถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับที่ประเทศไทยอยู่ด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้ทางบริษัทเองก็มีแผนแล้วนะครับที่จะขยายธุรกิจไปยังต่างประเทศในปีหน้าที่จะถึงนี้ครับในเรื่องของมูลค่าธุรกิจครับราคาหุ้นของ Ehang ก็เลยมีมูลค่าพุ่งสูงขึ้นเกือบสองเท่าเลยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยบริษัทมีมูลค่าตลาดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐครับหรือว่าประมาณ สามจุดหก หมื่นล้านบาทก็อาจจะเรียกว่าเป็นยูนิคอร์นแล้วอีกหนึ่งตัวนั่นเองครับ ทั้งนี้ครับหน่วยงานที่กำกับดูแลในประเทศจีนครับกำลังพยายามที่จะปูทางให้ยานพาหนะบินอัตโนมัติได้รับใบรับรองโดยเมื่อเดือนมิถุนายนปีนี้นี่เองนะครับจีนได้ออกกฎใหม่สำหรับการบินด้วยเครื่องบินไร้คนขับซึ่งเป็นยานพาหนะที่ไม่มีนักบินอยู่บนเครื่องเนี่ยมีผลบังคับใช้วันที่หนึ่งมกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ ปีหน้าที่จะถึงนี้เองครับ ในขณะนี้ครับทาง Ehang เองก็อยู่ในขั้นตอนการประเมินว่าเมืองใดในประเทศจีนที่บริษัทจะเปิดตัวเที่ยวโดยสารแท็กซี่อากาศเป็นเที่ยวแรกครับซึ่งตอนนี้ก็ยังปิดข้อมูลเหล่านี้เป็นความลับเอาไว้อยู่ทั้งนี้ครับในไตรมาสที่สองครับ Ehang ได้จัดตั้งบริษัทร่วมทุนนะครับร่วมกับ ซี ยู Tourism ครับแล้วก็ได้ส่งมอบยานบินอัตโนมัติที่ใช้ชื่อรหัสว่า อี เอช สองหนึ่งหก เอส จำนวนห้าลำครับเพื่อที่จะเข้าไปพัฒนาส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวโดยอาศัยยานบินอัตโนมัติครับซึ่งก็มีจำนวนให้บริการอย่างน้อย หนึ่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลำนะครับในอีก ห้า ปีข้างหน้านี้ก็เป็นเป้าหมายที่วางเอาไว้ครับในเรื่องของปริมาณความต้องการครับตอนนี้มียอดคำสั่งซื้อล่วงหน้าในต่างประเทศเนี่ยมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย ลำแล้วนะครับ ก็ประเทศที่เป็นลูกค้าชั้นนำก็อย่างเช่นทาง Japan Air X ครับ Malaysian Aero ทรี รวมไปถึงทาง Prestige ซึ่งก็เป็นบริษัทในประเทศอินโดนีเซียเป็นต้นครับ ทางด้าน ซี อี โอ ของ Ehang ครับคุณหูฮวาจื้อครับผมได้กล่าวไว้ว่าบริษัทจะทำการทยอยส่งสินค้าแทนการปิดคำสั่งซื้อทั้งหมดในครั้งเดียวครับเนื่องจากยังเป็นอุตสาหกรรมที่ยังอยู่ในช่วงของการพัฒนานะครับแต่ก็มีออเดอร์เยอะทีเดียวนะครับอย่างไรก็ตามเขาได้คาดการณ์ว่าในอีกประมาณ ห้า ปีข้างหน้าต่อจากนี้ครับน่าจะได้เห็นแท็กซี่อากาศเปิดให้บริการในระดับ Commercial เป็น Industrial Scale ได้เลยนะครับในตามหัวเมืองต่างๆทั่วโลกเลยครับผม
สิบสอง ธันวาคมนี้ได้เวลา ยกระดับโรงงานของคุณสู่ดิจิทัล เสริมแกร่งความรู้ด้านเทคโนโลยี ไอ ที และ โอ ที ที่งาน Automation Summit สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สามย่านมิตรทาวน์ฮอลล์ กรุงเทพ พบกับสุดยอดองค์ความรู้เพื่อผู้บริหารโรงงานอุตสาหกรรมในยุคดิจิทัล Smart Management for Digital Factory เติมเต็มในทุกมิติ Part วัน Digital Culture Evolution for the Smart Manufacturing of the Future. Part two Smart Management for Smart Manufacturing twenty twenty-four. Part three Landscape of Smart ไอ ที and โอ ที เข้าร่วมงานฟรี สำรองที่นั่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออโตเมชั่น ขีด เอ็กซ์โป ดอท เอเชีย หรือ Hotline ศูนย์ แปด สอง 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 หก สี่ เจ็ด แปด เจ็ด